สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์วรวงศ์พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายสมพรน้อยคำสิงห์หัวหน้าสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต 2-7 ร้อยเอ็ดและคณะ ลงพื้นที่ตรวจสอบความเที่ยงตรงมาตรวัดน้ำมัน ในสถานีบริการน้ำมันที่ปตท.หนองแวงร้อยเอ็ด บริษัทจำกัดไทยปิโตรเลียมตำบลหนองแวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดและปั๊มเชลสาขาตำบลหนองแวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยพบว่าหัวจ่ายถูกต้องซึ่งกรมจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องต่อไป ทั้งก่อนและหลังเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 โดยกรมการค้าภายในได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุมเข้มการตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีบริการทั่วประเทศ ซึ่งมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา ทั้งโดยพาหนะส่วนตัวและรถสาธารณะ เพื่อกำกับดูแลและตรวจสอบความถูกต้องมาตรวัดสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ว่าได้รับน้ำมันเต็มลิตรไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ หากประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งสถานีบริการใดตรวจพบว่าใช้มาตรวัดที่ไม่ถูกต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และกรณีพบว่ามีการดัดแปลงมาตรวัดจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 120,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าได้รับความเป็นธรรมในการเข้ารับบริการ
โภคในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ที่มีประชาชนเดินทาง กลับภูมิลำเเป็นสักขีพยานในการตรวจสอบหัวจ่ายมาตรวัดน้ำมันนะครับ ว่าได้น้ำมันครบ ครับก็จะเป็นแบบทดสอบ 5 ลิตรก่อนนะครับ 5 ลิตร จะเป็นปริมาณ นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในที่ กฎหมายบังคับ ของแบบมาตราที่เรา ซีลป้องกันการแก้ไขนะครับต้องซีลกลับไว้ วัดหัวจ่ายน้ำมันตัวนี้ผ่านการตรวจสอบแล้วกับจากเจ้าหน้าที่เรา ออกไปทางฝ่ายมาก นะครับ
ต่อกันที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานวางศิลาฤกษ์เจดีย์ศรีโพธิญาณ ณ วัดป่าทรงธรรม ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานวางศิลาฤกษ์เจดีย์ศรีโพธิญาณ ณ วัดป่าทรงธรรม ธรรมยุตตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์ศรีโพธิญาณโดยมีพระยานวิลาสที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าทรงธรรมธรรมยุตพระเถรานุเถระคณะสงฆ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอำเภอธวัชบุรีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่และประชาชนที่มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงาน วัดป่าทรงธรรมตั้งอยู่บ้านหนองดูหมู่ที่ 4 ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตมีเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ ปัจจุบันมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาจำนวน 6 รูป เป็นการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัด มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาเมื่อพุทธศักราช 2529 โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงขณะดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตในราชทินานาม ที่พระศีลวิสุทธาจารย์ ได้มอบหมายให้พระสงวนประเทศโก ปัจจุบันคือพระยานวิลาสที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์มาเป็นเจ้าอาวาสดูแลพระภิกษุสามเณรและพัฒนาวัดเรื่อยมาจนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2556
โพธิญาณในวันนี้ก็เนื่องด้วยพระยานวิราชที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์ ปารภที่จะก่อสร้างเจดีย์นี้ขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพื่อรำลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันประกอบไปด้วย นามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเป็นชื่อเจดีย์ได้แก่คำว่าศรีคือคำขึ้นต้นในชื่อเดิมของพระเดชพระคุณพระ
ชาวอำเภอธวัชบุรีและก็ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ ผม ได้รับเมตตาให้มาร่วมงานแล้วก็มาเป็นพิธีเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและพุทธ
ไม้ไหนอาจารย์ไม้ใจไม้ก่อนมาก่อนไม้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 ก่อน ไม้ก่อนไม้ก่อนไม้มาก่อน ร่มมาร่มเลยนะ เอาก้อนอ่ะ ยันโต
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานัง วัฒโนเอวังตวังวิชโย โห ย สุจโยคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคัมสุโหติตัง สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินามังปทาคินัง
เอาเลยให้ลง
มโนกัมมังปณิทิเตายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดตรวจสอบผู้ประกอบการจำหน่ายของเล่นปืนฉีดน้ำเสื้อลายดอกสินค้าอาหารและเครื่องดื่มตามสถานีขนส่งช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 วันนี้นายพงศักดิ์วรวงศ์พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า ลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่สบคร้อยเอ็ดตรวจสอบผู้ประกอบการจำหน่ายของเล่นปืนฉีดน้ำเสื้อลายดอกสินค้าอาหารและเครื่องดื่มตามสถานีขนส่งช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ในพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเพื่อป้องปรามมิให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาจำหน่ายโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่แสดงราคาจำหน่ายปลีกสินค้าและบริการจากการตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการมีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าและบริการอย่างชัดเจนราคาจำหน่ายสินค้าและบริการอยู่ในราคาที่เหมาะสมและไม่พบมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใด ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษทัศศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง ดูแลรถหน้าร้อนให้พร้อมสู้แดด ร้อนนี้รถต้องปลอดภัย รถยนต์เป็นยานพาหนะที่ควรได้รับการใส่ใจดูแลอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีสภาพอากาศร้อนสูง รถยนต์อาจได้รับผลกระทบจนเกิดความเสียหาย ซึ่งสามารถป้องกันปัญหาเบื้องต้นได้ ดังนี้ 1. จอดรถในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทสะดวก หลีกเลี่ยงจอดรถกลางแจ้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ไม่ให้สึกหรอ ป้องกันการเสื่อมสภาพของของเหลวต่างๆ ในระบบเครื่องยนต์และอุปกรณ์ประเภทยาง เช่น ยางรถยนต์ ขอบยางกระจกที่ปัดน้ำฝนไม่ให้เสื่อมสภาพไว 2. เมื่อขึ้นรถที่ร้อนจัด ให้ลดกระจกลงและเปิดพัดลมแอร์ระบายความร้อนประมาณ 2 นาที ก่อนจะปรับมาเปิดโหมดทำความเย็น จะช่วยให้อุณหภูมิในรถเย็นเร็วขึ้น อย่าเร่งแอร์สู้ความร้อน จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักเกินไป ที่สำคัญควรตรวจเช็คระบบปรับอากาศเป็นประจำ 3. ติดฟิล์มกรองแสงได้มาตรฐาน ช่วยลดความร้อนและช่วยป้องกันรังสี UV ที่เข้ามาภายในรถยนต์ อีกทั้งยังช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องปรับอากาศอีกด้วย 4. การดูแลยางรถยนต์ ควรเติมลมยางให้เหมาะสม ระวังอย่าปล่อยให้ลมยางน้อยเกินไป เพราะจะทำให้ส่วนประกอบภายในของยางได้รับความเสียหาย และเกิดความร้อนเพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการระเบิดได้ง่าย ตรวจสอบสภาพยางสังเกตรอยแตกรอยนูน หากพบให้หยุดใช้และเปลี่ยนยางใหม่ทันที หากขับขี่โดยใช้ยางที่เสียหายในวันที่อากาศร้อนจัด อาจเสี่ยงยางระเบิดได้ 5. เช็คระบบระบายความร้อน ตรวจระดับน้ำในถังพักน้ำทุกครั้งก่อนสตาร์ท ควรให้ระดับอยู่ระหว่างไม่เกิน max และไม่ต่ำกว่า min เป่ารังผึ้งหม้อน้ำเพื่อทำความสะอาดขจัดฝุ่นผงที่อุดตันทำให้ระบบระบายความร้อนของรถกลับมาทำงานเต็มประสิทธิภาพ ตรวจเช็คพัดลมไฟฟ้า ควรหมุนอยู่ที่รอบปกติ หากหมุนด้วยรอบที่ช้าลง ให้รีบตรวจสอบแก้ไข 6. สิ่งของต้องห้าม ไม่ควรเก็บอุปกรณ์หรือสิ่งของอันตรายไว้ในรถขณะที่แดดร้อนจัด อาจเกิดความเสียหายและเสี่ยงต่อการระเบิด เช่น โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่สำรอง ไฟแช็ก กระป๋องสเปรย์ แก๊สกระป๋อง เป็นต้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการขนส่งทางบก โทร call center 1584 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง Heat Stroke หน้าร้อน ระวังป่วยโรคลมแดด อาการ 1. ตัวร้อนแต่ไม่มีเหงื่อออก 2. กระหายน้ำมาก วิงเวียน ปวดศีรษะ มึนงง 3. หายใจเร็ว คลื่นไส้ อาเจียน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น 1. นำผู้ป่วยเข้าในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้สะดวก 2. ให้ดื่มน้ำเย็น ให้นอนราบและยกเท้าทั้งสองข้างขึ้นสูง 3. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง ประคบตามหน้าผาก ซอกคอ รักแร้ ขาหนีบ 4. ใช้พัดลมเป่าช่วยระบายความร้อน ท่านสามารถติดตามสาระความรู้สุขภาพเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด